สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้อง ชาวเครื่องเสียง พี่น้องสมาชิก ที่กำลังติดตามรับชมการรีวิวสินค้าจากทางเพจร้านคมซาว บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านเด้อนะครับ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ EP แรกของ เดือนใหม่ นะครับผม1 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะครับ เป็นจังไดกันบ้างเนาะนะครับพี่น้องหมานบอมือนี่นะครับ <laughs> นะครับวันนี้กับวันหวยออกพี่น้องนะครับ พี่น้องผู้ใดหมานแน่ <laughs> ขันหมานก็มาอุดหนุนเครื่องเสียงในพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> ซื้อขายเป็นส่งสีอย่างยากบุช่วงนี้นะครับอ่ะนะครับวันนี้ก็นะครับเอาทั้งไทยทั้งลาวนี่แหละเนาะนะครับผสมผสานกันไปเลย นะครับ ก็ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ กับการรีวิวสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับจากทางเพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับ Facebook คมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยเลย แล้วก็ YouTube นะครับลูกอีสานพันข้าวเหนียว นะครับร้านตั้งอยู่ที่ อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทร ทั้งสายตรงแล้วก็แอดไลน์นะครับเบอร์เดียวกันเลยนะครับ 063-056-4876 เด้อพี่น้องเด้อนะครับเน้นโทรนะครับผมคอมเมนต์ถ้าไม่ได้ตอบยังไงต้องขออภัยด้วยละกันนะครับถ้าใครสนใจตัวไหนจริงก็สามารถ สอบถามกันนะครับสายตรงเลยจะเร็วที่สุดนะครับพี่น้องนะครับอ่ะวันนี้เข้าเรื่องเข้าราวกันเลยนะครับวันนี้เรามีสินค้ามาใหม่นะครับ3ตัว3แท่นด้วยกัน นะครับแล้วก็จะมีปรีนะครับปรีแยกซับอีก1ตัว นะครับใครชื่นชอบตัวไหนนะครับสนใจตัวไหนนะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับมาเริ่มจาก สินค้าชิ้นที่1นะครับสินค้าชิ้นที่1จะเป็นในส่วนของ Power Amp จากแบรนด์ของ K-Tech พี่น้องนี่ นะครับ K-Tech สวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ K-Tech รุ่น PA 500นะครับเดี๋ยวยกให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ครับ ใครชอบของเบาเสียงดีนะครับงานคุณภาพนะครับตัวนี้ K-Tech ไม่ผิดหวังพี่น้อง นะครับดูงานนะครับ เป็นภาคจ่ายไฟแบบ switching นะครับ switching ก็ switching มาตรฐานนะพี่น้องนี่ นะครับสวยๆเลยนะครับด้านหลัง นะครับด้านหลังจะเป็น ภาคสัญญาณ Input นี่ก็มีทั้งแบบ XLR นะครับแล้วก็แบบ Jack Phone นะครับสายลำโพงจะมีแบบทั้งดำแดงแล้วก็ Speakon นะครับครบเลย นะครับสวยมากนะครับตัวนี้นะครับการใช้งานพี่น้องนะครับการใช้งานก็ สามารถขับดอกลำโพง 15 นิ้วได้นะครับ channel ละ 2 ดอก นะครับ channel ละ 2 ดอกนะครับ ถือว่าน้ำเสียงดีเลยนะครับน้ำเสียงดีเลย นะครับจากการทดสอบเบื้องต้นก็ถือว่าโอ้นะครับเสียงดีนะครับไม่มีจี้ไม่มีฮัมนะครับตัวนี้ นะครับถ้าใครสนใจ อยากจะรับเป็นเจ้าของนะครับเราก็จะทดสอบแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอการใช้งานไปให้ท่านผู้ฟังได้ ท่านผู้ฟังผมดิ <laughs> ไปให้กับพี่น้องคนที่สั่งนะครับได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนราคานะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับ 4,900 บาทราคานี้ผมรวมจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับเป็นราคาที่ชำระเงินแบบโอน นะครับส่วนปลายทางก็มีเหมือนกันพี่น้องครับปลายทางมันจะมีมัดจำเด้อ นะครับปลายทางบวกเพิ่ม250 บาทสำหรับแท่นนี้ นะครับปลายทางบวกเพิ่ม250 บาทนะครับมัดจำ250นะครับที่เหลือ 4,900 ก็ไปเก็บที่ปลายทางเลยนะครับอ่ะผ่านไปสำหรับสินค้าชิ้นที่1สวยๆจากแบรนด์ของ K-Tech นะครับนี่นะครับมานะครับตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปจะเป็นในส่วนของ Power Amp ประกอบนะครับตัวนี้ เป็นบอร์ดของค่าย GM นะครับเป็นรุ่น 1,200 นะครับเป็นหน้าของแบรนด์ของ TS นะครับหม้อแปลงขนาดกลาง นะครับตัวนี้นะครับคาปา6ลูกนะครับ TR ฝั่งละ6คู่นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับสวยๆเดิมๆการใช้งานปกติดีนะครับตัวนี้ก็15นิ้ว ใช้ละ2ดอกเมียนกันพี่น้องนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับราคา 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาทรวมจัดส่งให้ทั่วไทยเมียนกันพี่น้อง นะครับ ตัวนี้รวมจัดส่งให้ทั่วไทยเลยนะครับสวยๆนี่ดูใกล้ๆนะครับ สวยมากนะครับแท่นนี้นะครับ15 นิ้วข้างละ2ได้เลยนะครับ งานสวยๆนะครับฝาก็ยังสวยพี่น้องครับฝาก็ยังสวย แต่ก็มีรอยบ้างเนาะนะครับมีรอยตามการใช้งานบ้างแหละนะครับเพราะว่ามือ2นะครับแต่ไส้ในนี่เดิมๆแน่นอนนะครับ4,000 นะ <laughs> 5,500 บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับมา ขยับมาที่ Power Amp สินค้ามือหนึ่งตัวขายดีนะครับตอนนี้เหลือแค่2แท่นเท่านั้น นะครับจาก10แท่นเหลือ2แท่นได้พี่น้องเด้อนะครับ Power Amp จากแบรนด์ QSC Power Amp 4 Channel รุ่น 4800 นะครับตัวนี้จะเป็น Class H นะครับหม้อใหญ่หม้อเต็มแบบนี้เลย นะครับสินค้ามือหนึ่งใหม่แกะกล่องจากโรงงานนะครับคาปาสีฟ้าคาปามาตรฐานนะครับที่เราเห็นทั่วไปในแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังๆนั่นแหละพี่น้องนะครับไม่เอ่ยถึงเนาะ นะครับนี่หม้อนะครับหม้อเต็มเลย4800นะครับไฟอยู่ที่96นะครับนี่สวยๆเลย นะครับตัวนี้สามารถนะครับจัดชุดเล็กๆนะครับจัดชุดเล็กๆ18นิ้วโครงปั๊มที่วัดไม่เยอะมากได้ channel ละ2ดอกเลย นะครับดูงานครับพี่น้องนี่ให้ดูกันใกล้ๆเลยครับ นี่ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนี่นะครับ สวยมากตัวนี้สินค้ามือหนึ่งนะครับแต่ เราจะขายในราคามือสอง นะครับใครที่กำลังมองหา Power Amp ไว้ใช้งานอยู่นะครับดู นะครับสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอาไปในราคา 10,900 บาทนะครับ 10,900 บาทราคานี้ผมรวมจัดส่งให้ทั่วไทย จัดเก็บแบบโอนนะครับปลายทางมีนะครับแต่ตัวนี้ปลายทางจะสูงหน่อยน้ำหนักมันเยอะแล้วก็ค่า COD มันสูงนะครับตัวนี้ปลายทางบวกเพิ่มที่450 บาท นะครับ450 บาทนะครับมัดจำ450 บาทนะครับแล้วก็ไปจ่ายค่าตัวเครื่อง 10,900 บาทพี่น้อง นะครับ10,900 บาทจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับปลายทางบวกเพิ่ม450 บาทนะครับสำหรับสินค้ามือหนึ่งแบรนด์จาก QSC นะครับสวยๆเลยนะครับ18 นิ้วนะครับโครงปั๊มช่องละ2ดอกเล่นได้สบายๆพี่น้องตึบๆแน่นๆเลยนะครับมานะครับตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของปรีนะครับจากแบรนด์ของ อะไรนี่ JXL บ่หรือว่า LXG หรือ LXG เนาะนะครับ LXG นะครับสภาพสวยนะครับสภาพสวยใช้งานปกติ นะครับตัวนี้มีไอตัวแยกซับให้ด้วยมั้งครับนี่เนาะนี่ นะครับประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้ราคา850 บาทนะครับ850 บาทราคานี้รวมจัดส่งให้ทั่วไทยเลย นะครับปีนะครับซับแยกเสียงด้วย นะครับมีที่เสียบไมค์ด้วยนี่ นะครับโอ้นะครับสวยๆเลย850 บาทนะครับโน้ตบุ๊กพร้อมโปรเจกต์โซน่าคาราโอเกะนะครับวันนี้ สินค้ามามี1ตัวนะครับ สินค้ามามี1ตัวเรายังไม่ได้แกะเลยนะครับท่านไหนสนใจนะครับราคา 5,500 บาทพร้อมโปรเจกต์โซน่านะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับ power amp ทาดายังอยู่ด้วยพี่น้องครับนี่ทาดาตัวนี้นะครับ นี่ครับทาดาตัวนี้ยังอยู่นะครับทาดาตัวละ 3,900 บาทยังอยู่พี่น้องนี่นะครับสุดคุ้มเสียงดีมากตัวนี้ นะครับขออภัยอาจจะไม่ได้ให้ดูทุกมุมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่ตัวนี้นะครับยังอยู่ 3,900 บาทรวมส่งให้เลย นะครับ อยู่น้ำจนว่าฝุ่นจับ <laughs> นะครับอ่ะ มีอะไรอีกเนาะทีนี้นะครับมาดูในส่วนของปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟมีนะครับปลั๊กไฟสินค้ามือหนึ่งมีนะครับตัวนี้ 1,490 บาทนะครับเรามีตัวอย่างอยู่ในเพจอยู่เด้อนะครับเข้าไปดูได้นะครับปลั๊กไฟ 1,490 บาทนะครับคอส DBX นะครับ 234XL นะครับตัวนี้ก็สินค้ามือหนึ่ง นะครับเป็นคอส3ทางเล่น2ทางได้นะครับตัวนี้ก็ 1,490 บาทเหมือนกันนะครับรวมส่งแบบโอน นะครับรวมส่งแบบโอนปลายทางมีนะครับพวกนี้ปลายทางบวกเพิ่มน่าจะประมาณตัวละ40 บาท50 บาทนี่แหละพี่น้อง นะครับสามารถสั่งได้เลยนะครับอ่ะนะครับคลิปนี้ก็ มีประมาณเท่านี้นะครับท่านไหนอาจารย์ท่านไหนสนใจตัวไหนก็ ค่อยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ 0630564876 เด้อนะครับขอบคุณพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมสินค้านะครับจากทางเพจร้านคมซาวนะครับบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับร้านเล็กๆนะครับสินค้าก็ไม่เยอะนะครับแต่ก็จะพยายามนำสินค้าที่มีคุณภาพนะครับราคาประหยัดประหยัดนะครับราคาที่พี่น้องเราสามารถเอื้อมถึงได้มาให้พี่น้องได้เลือกใช้งานกันนะครับส่วนการรับซื้อเครื่องเสียงนะครับเราก็ยังรับซื้อเหมือนเดิมนะครับเช่นเคยนะครับรับซื้อเหมือนเดิมนะครับยกชุดแยกชิ้นนะครับแจ้งมาได้เลยนะครับแอดไลน์สายตรงเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ 0630564876 นะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ